ช่วงรอบรั้วทั่วไทย
เอาละค่ะคุณผู้ฟังคะในช่วงของรอบรั้วทั่วไทยนะคะก็นำเอาเรื่องของสภาวะอากาศมาฝากกันนะคะซึ่งทางด้านของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ได้แจ้ง 42 จังหวัดนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคใต้กรุงเทพมหานครให้เฝ้าระวังน้ำหลากค่ะซึ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะได้ติดตามสภาวะอากาศ โดยกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะมีการคาดการณ์ปริมาณฝนตกต่อเนื่องประกอบกับเรื่องของสถานการณ์น้ำในลำน้ำและแหล่งน้ำธรรมชาติบางพื้นที่ที่ฝนตกหนักอยู่ในเกณฑ์น้ำมากนะคะที่อาจจะทำให้เกิดน้ำหลากน้ำท่วมฉับพลันจึงได้มีการแจ้งเตือน 42 จังหวัดทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคใต้และในพื้นที่กรุงเทพมหานครได้เฝ้าระวังสถานการณ์ตั้งแต่วันนี้นะคะวันที่ 1 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 8 กรกฎาคม 2565 ค่ะโดยก็มีพื้นที่เฝ้าระวังระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันบริเวณแม่น้ำแม่สายจังหวัดเชียงรายลำน้ำสายหลักและสาขาในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดตากนะคะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีพื้นที่เฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่มีปริมาตรน้ำสูงกว่าเกณฑ์ปฏิบัติการอ่างเก็บน้ำกักเก็บสูงสุด2แห่งนะคะก็คืออ่างเก็บน้ำกิ่วลมและอ่างเก็บน้ำกิ่วคอหมาจังหวัดลำปางค่ะอ่างเก็บน้ำขนาดกลางที่มีปริมาณน้ำมากกว่า80%มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนะคะก็เสี่ยงน้ำล้นกระทบกับพื้นที่บริเวณท้ายอ่างเก็บน้ำบริเวณภาคเหนือที่จังหวัดลำปางน่านพะเยาส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะที่จังหวัดเลยสกลนครขอนแก่นมหาสารคามนครพนมมุกดาหารและอุบลราชธานีภาคกลางนะคะที่จังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีชลบุรีและจังหวัดตราดภาคใต้ที่จังหวัดกระบี่นะคะก็ได้มีการแจ้งจังหวัดในพื้นที่เสี่ยงภัยอย่างที่เราบอกกันไปให้เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์จัดชุดเผชิญสถานการณ์วิกฤตหรือว่า ERT รถปฏิบัติการและเครื่องจักรกลสาธารณภัยรวมไปถึงได้มีการประสานหน่วยงานในพื้นที่แจ้งเตือนประชาชนพร้อมทั้งเร่งระบายน้ำในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังอยู่เดิมนะคะเพื่อที่จะเตรียมรับน้ำหลากแล้วก็ป้องกันน้ำท่วมได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะถ้าหากว่าได้รับความเดือดร้อนนะคะก็สามารถแจ้งเหตุแล้วก็ขอความช่วยเหลือทางไลน์ปภ.รับแจ้งเหตุ1784ได้รวมไปถึงสายด่วนนิรภัย1784ได้ตลอด24ชั่วโมงนะคะซึ่งของจังหวัดตรังเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ในเกณฑ์อันที่เขาแจ้งมานะคะแต่ว่าเราก็ควรที่จะติดตามเฝ้าระวังกันด้วยในพื้นที่ของเรานะคะติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็เฝ้าระวังในพื้นที่ของเรากันด้วยโดยเฉพาะในพื้นที่ที่ มีน้ำท่วมซ้ำซากนะคะนี่ก็ติดตามกันเอาไว้ก็จะดีกว่านะคะดีกว่าที่จะมาแก้ปัญหาในทีหลังนะคะเตรียมการรับมือกันเอาไว้ดีที่สุดนั่นเองค่ะเอาละเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปพักกันอีกสักแป๊บหนึ่งค่ะคุณผู้ฟังช่วงหน้านะคะก็ยังมีเรื่องราวของรู้ทันป้องกันได้มาฝากกันค่ะ